สวัสดีค่ะ วันนี้น้องณัฐนำพี่ๆมารู้จักกับผ้าไหมสุรินทร์แท้มัดหมี่ทอมือที่ทอจากไหมบ้านไหมน้อยทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนค่ะ ชื่อลายโฮเปราะนะคะ โทนสีจะเป็นโทนสีสวยมากนะคะ เป็นโทนแดงเหลืองนะคะ แดงเหลืองเขียวอ่อนค่ะ ทอแน่นฟืมห้าสิบ เป็นสามตะกอ ทอเหยียบหอกค่ะ ขนาดผ้าจะเป็นทอแบบโบราณนะคะ ก็คือขนาดผ้าจะเล็กกว่าผ้ารุ่นใหม่ๆ ก็คือความยาวผ้า ความยาวรอบเอวผ้าจะอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบแปดนะคะ หนึ่งเมตรแปดสิบแปด หนึ่งเมตรแปดสิบแปดค่ะ รอบเอวผ้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันค่ะ ผืนนี้นะคะ ผืนนี้ พี่ๆจะเห็นตรงลายเชิงนะคะ เนื่องจากว่าใช้สีค่อนข้างเยอะเนาะ ผืนนี้ก็จะมีแอบสีตุ่นๆนะคะ สีอาจจะแบบเลือนๆหน่อยในช่วงที่เป็นลายเชิงนะคะ ทั้งเชิงบนเชิงล่าง แล้วก็ผ้าไหมบ้านเนี่ยจะเป็นผ้าที่ทอค่อนข้างยากนะ ยิ่งเป็นไหมเก็บ ไหมเก็บนานแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือโทนสีที่เป็นลายเชิงนะคะ จะมีความตุ่นๆนิดนึง อาจจะมีเลือนๆบ้าง แต่ในส่วนของซิ่นเนี่ย สีสวยสดใสเลยค่ะ แดงตัดกับเหลืองตัดกับเขียวทำให้ดูสว่างตามากเลยนะคะ แล้วก็เป็นงานเชิงคู่บนล่างแบบนี้ด้วย นุ่งง่ายนะคะ เย็บริมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ จากทางกี่เลยนะคะ ทางกี่ได้อาบน้ำยามาให้แล้วหนึ่งรอบค่ะ นี่จะเป็นด้านในนะคะ ด้านในก็คือในส่วนของเส้นยืน ในส่วนของเส้นยืนก็จะเป็นไหมบ้านที่คัดจากไหมน้อยนะคะ สวยงามมาก แล้วก็งานก็ละเอียดมากๆค่ะ นะคะ ด้านนอกนะคะ เป็นเนื้อสามตะกอทอเหยียบหอก อาจจะมีทอสะดุดทอห่างบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นไหมบ้านเนี่ยจะทำงานค่อนข้างยาก ไหมน้อย หนึ่งกิโลกรัมเนี่ย ถ้าเกิดว่าทำขายจริงๆอะค่ะ <laughs> โอ้โห ราคาสูงมาก แล้วก็ทอได้ไม่เยอะนะคะ ผืนนี้น้องณัฐให้ราคาพิเศษเลยนะคะ อยู่ที่ สองพัน บาทเท่านั้น ขนาดผ้าตามที่แจ้งนะคะ แล้วก็จะมีตำหนิในผ้าเล็กน้อยในส่วนของสีที่เลือนๆ แล้วก็ในส่วนของการทอกระโดด เนื่องจากว่าเป็นเนื้อไหมบ้าน แต่ผืนนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นงานไหมบ้านเนี่ย เวลาที่ออกแสงอะค่ะ เขาก็จะมีประกายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ จะเป็นประกายของความเงางามของเนื้อผ้านะคะ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จะมีความฉ่ำของเขาอยู่นะคะ ราคา สองพัน บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้น้องณัฐจะให้ชมนะคะว่าไหมบ้านเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ เป็นรังแบบนี้นะคะ แล้วก็จะคัดเฉพาะเส้นไหมที่อยู่แบบ ถัดจากชั้นนอกที่ผิวขรุขระเข้าไปเนี่ย เส้นไหมเขาจะเส้นเล็กนะคะ แล้วก็จะมานำมาทอ นะคะ ผ้าที่ได้เนี่ยจะมีความฉ่ำ ฉ่ำในตัวลายอยู่นะคะ มีความฉ่ำเงา สวยงามทอแน่นนะคะ ทอแน่น ราคาแค่ สองพัน บาท ผืนนี้น้องณัฐไม่ ไม่ได้เอากำไรลูกค้านะ ถือว่าส่งต่องานที่เก็บเก่าเก็บของ ทางกี่นะคะ ส่งมอบมาราคาไหนก็ส่งต่อในราคานั้นเลยค่ะ ก็ในส่วนของค่าส่งต้นทุนค่าดำเนินการก็ช่วงนี้ก็ให้ลูกค้านะคะ <laughs> เป็นกำไรให้ลูกค้าเข้ามาชมได้เลยนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เก้า สี่ เก้า ห้า สาม หรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เก้า สี่ เก้า ห้า สาม แปด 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 ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ